สำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การใช้งาน Supernote A หก X สอง ครั้งแรก แล้วก็วิธีการตั้งค่าเบื้องต้นเพื่อเริ่มใช้งาน แต่ถ้าคุณยังไม่รู้จักว่า Supernote มันคืออะไรแล้วก็แนะนำให้ดูคลิปกันก่อนได้เลย ขายไว้เพียบ ถ้าให้สรุปก็คงจะต้องพูดว่า Supernote เป็น e-ink tablet ตัวหนึ่งที่เกิดมาเพื่อการเขียนโดยเฉพาะ แล้วก็มีปากกาที่ดีโคตรๆ แต่ด้านบังเอิญใช้อ่านหนังสือแล้วก็วาดรูปได้ด้วย
ถ้าเริ่มสนใจแล้วไปเข้าเรื่องกัน
เริ่มเรื่องมาผิดแผนนิดหน่อยนะ รู้สึกว่าปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันมันคลำแล้วไม่ค่อยเจอดูหายากกว่าเดิม รอสักพักหนึ่งเป็นการเปิดเครื่องครั้งแรก เปิดเครื่องมาเขาจะให้เลือกภาษากับ ดี เอ็ม เอส ก่อน กดดูมันจะมีคำอธิบายเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วจริงๆมันเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์ที่เอาไว้จัดการ register device แล้วก็มันจะต่อไปทุกครั้งที่เราจะเริ่ม sync อะไรเงี้ย ทีเนี้ยเขาก็จะมีสองที่ก็คือมีจีนกับ ยู เอส อันนี้เราลองเลือกจีนดูนะ แต่ว่าเราเคย register เครื่องเก่าไว้ที่ ยู เอส แล้ว ต่อ Wi-Fi format วันที่กับเวลา อันนี้เดี๋ยวเลือก default ไปเลย ตรงนี้เขามี guideline ให้เลือกตาม step เขาได้เลยนะ ตรงนี้เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Supernote ก็คือเรื่องของ sidebar ซึ่ง เอ หก เอ็กซ์ สอง เนี่ยมันจะมี sidebar ฝั่งซ้ายเพิ่มมา แล้วก็มีฟีเจอร์เพิ่มขึ้น โดยที่เราสามารถปัดขึ้นเพื่อ undo หรือว่าปัดลงเพื่อ redo แล้วก็สามารถใช้ สอง นิ้วเพื่อลบหรือ select ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลือก ส่วนฝั่งขวายังเหมือนเดิม ก็คือปัดลงแล้วจะเห็นเมนู แล้วก็ปัดขึ้นเพื่อ refresh อันนี้เขาไกด์ให้เราสร้างโน้ตใหม่เนาะ ลองเลือก template ดูสักหน่อยจำไม่ได้เลยอะว่าเครื่องแรกมันอธิบายละเอียดขนาดนี้ไหม แต่ว่านี้ดีนะ คือบอกละเอียดเป็น step เลย แล้วก็บอกความหมายทุกอย่างด้วย ถ้าใครเพิ่งใช้ Supernote เป็นครั้งแรกอะแนะนำให้ตั้งใจอ่านแล้วก็ทำตามได้เลย เดี๋ยวดีเอง ตัว toolbar นี้ก็จะปรับเปลี่ยนได้หลายทางนะ จะเอามาลอยๆก็ได้ แนวตั้งแนวนอน หรือจะทำหดสั้นลงก็ได้ ให้เริ่มลองเขียนแล้ว อืม แวบแรกเลยนะ มันเออมันสากสากขึ้นเยอะจริงๆ คือ ตัวฟิล์มอะแค่จับมันก็ต่างจาก ของเดิมเยอะแล้วอะ เราเคยบอกว่าการเขียนบน Supernote อะเหมือนการเขียนด้วยปากกาลงบนกระดาษนิตยสารมันๆ แต่ว่าเนี้ย มัน มันจะไม่หนึบเท่า คือสากกว่า แต่มีความลื่นกว่านิดนึง มันเหมือนเป็นกระดาษคนละชนิดกัน มันจะเสียงดังกว่านะ มีความสะใจกว่าเล็กน้อย ตอนมาลองเขียนจริงอะเข้าใจเลยที่เห็นรีวิวต่างชาติ เหมือนคนจะชอบของใหม่ประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะชอบของเก่ากว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเหมือนคนละแบบ มันสามารถจะไม่ชอบแบบนี้ก็ได้ หรือจะชอบแบบนี้มากก็ได้เลย สำหรับเราตอนนี้นะ ยังกลางๆ คือรู้สึกว่ามันคนละแบบ แต่ที่เหมือนกันก็คือ เอ่อ สัมผัสบางอย่างความไว ความไวการตอบสนองของมัน ตัวปลายปากกาที่เขียนลงไปอะความรู้สึกมันมันยังดีเหมือนกัน เออ แต่ feel ตอนเขียนเนี่ย ยังบอกไม่ได้ว่าจริงๆ เราชอบแบบไหนมากกว่า คงต้องลองใช้ดูสักพัก ลองกันมาพอกรุบกริบ สิ่งที่ควรทำอันดับแรกก็คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์ ให้เราเข้าไปที่ Setting แล้วก็เลือก System ข้ามจาก สามจุดหนึ่งสี่ เป็น สามจุดหนึ่งแปด นะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็รอจนมัน restart เครื่องก็เป็นอันเสร็จ ถัดมาเราก็ควรจะสมัคร Account ของ Supernote เพื่อเอาไว้ sync ต่างๆ แล้วก็เลือกวิธีการ sync ข้อมูล ซึ่งมันจะ sync ได้ สาม แบบ ของเราเลือก sync ด้วย Google Note Cloud ไปเลยเนาะ ถ้าใครมีเครื่องเก่าอยู่แล้วเนี่ย จังหวะนี้ก็รอไปนานๆ พยายามอย่าไปทำอะไร เพราะถ้าเราบังเอิญไปแก้ไฟล์เดิมที่ยัง sync มาไม่เสร็จเนี่ย ข้อมูลมันอาจจะตีกัน แล้วก็เกิดไฟล์ขยะขึ้นมา ถัดมาเราควรจะมาเซตฟังก์ชันการทำงานของ sidebar ที่เหมาะกับเรา ให้เราเข้าไปที่เมนู Display and Input สำหรับค่าเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเรากด สอง นิ้วที่ sidebar แล้วก็ลากปากกา มันจะหมายถึงให้เราลบพื้นที่นั้น แล้วก็ถ้าเรากด สอง นิ้วที่ตรงพื้นที่เขียนเนาะ แล้วก็ลากปากกา จะเป็นการ selection แล้วก็สามารถลากย้ายสิ่งที่เราเขียนไปมาได้ แต่ว่าของเราจะใช้สลับกัน สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือการ calibrate เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการเขียน การจับปากกา การเอียงองศาต่างๆไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราควรทำทุกรอบที่เริ่มมีการใช้เครื่องใหม่ หรือจะเป็นเมื่อไหร่ก็ได้นะที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเวลาเราลากเส้นหัวปากกากับเส้นมันไม่ติดกัน เออ มันจะเป็นที่องศาการเขียนหรืออะไรบางอย่างนี่แหละ ตัวนี้สามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ เกือบลืมไปอีกเรื่อง ที่บอกไว้ตอนแรกว่า Supernote บังเอิญอ่านหนังสือได้ แล้วก็วาดรูปได้ด้วย อันนี้เราต้องเข้าเมนูแอปไปโหลดโปรแกรมเพิ่มเองใน Supernote App Store ถ้าเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในเมนูฝั่งขวา ซึ่งเราสามารถมาจัดเรียงได้ที่เมนูนี้ จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ไว้ถ้ามีโอกาสอาจจะกลับมาเล่าความต่างของเครื่องเก่ากับเครื่องใหม่ให้เห็นชัดๆอีกทีนึง หรือถ้าใครมีอะไรอยากถามเป็นพิเศษ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย